สวัสดีครับ kaki ครับ วันนี้มานำเสนอ Bagger Gravity นะครับ คันนี้เป็นรุ่นสาม speed แฮนด์ M เดิมทีจะเป็นแฮนด์ยกสี่นิ้ว แต่ผมมาใส่เป็นแฮนด์ยก สองนิ้ว แล้วก็ดุมเดิมสาม speed ผมก็มาเปลี่ยนเป็น ดุมเจ็ด speed นะครับ นะครับ Bagger Gravity ครับ นะครับ ก็ วันนี้มานำเสนอเล็กๆน้อยๆให้ ในท่อเฟรมเนี่ย เนื่องจากมันมีความยาวอยู่พอสมควรแล้วก็กว้าง นะครับ เรา หมุนตัว สลักบานพับนี้ออก แล้วก็ ข้างในเนี่ยผมจะเอา ถุงพลาสติกห่อ ยางในไว้หนึ่งเส้น นะครับ แล้วก็ปลายของ จุกลมเนี่ยก็จะเอาเชือกผูกเอาไว้ ยามฉุกเฉิน อันนี้เป็นกรณี ฉุกเฉินนะครับเผื่อยางแตกระหว่างทางหรือว่า กำลังเที่ยวเที่ยวอยู่ ฉุกเฉิน ก็เอาออกมาใช้งานได้โดยซ่อนเอาไว้ที่ ท่อเฟรมในลักษณะ เช่นนี้นะครับ นะครับ น็อตตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ก็คือ กันไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ ตอนนี้มันก็จะมี อของฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่ง ในกรณีที่เราซ่อมรถจักรยานอยู่ระหว่างทางเนี่ยเกิดมือเปื้อนน้ำมันเปิดเปื้อนคราบอะไรต่างๆก็เอาผ้าคีริ้ว ผืนหนึ่งยัดไว้ที่ตรงคอรถ นะครับ ฉุกเฉินครับอันนี้อันนี้ฉุกเฉินจริงๆนะครับสำหรับผืนนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับกรณีที่ออกไปเที่ยว ในลักษณะผู้ชายที่ขี่จักรยานออกเที่ยว ฉุกเฉินจริงๆครับฉุกเฉินผ้าคีริ้ว นะครับผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วห่อสตัง แอบจุกไว้นิดหน่อยครับเพื่อกรณีแอบออกเที่ยว แล้วเราไม่ต้องไปกดสตังให้มันสลิปโชว์ในธนาคารผ่านการตรวจสอบ นะครับฉุกเฉินครับฉุกเฉิน ใครจะจำเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้นะครับ ทำได้ Gravity มันมีประโยชน์เยอะครับ kaki ครับแนะแนวทาง เลียนแบบได้ครับ